นึ่งข้าวกัน นึ่งข้าวกินกับคั่วส้ม ส้มเนื้อมาจากต่างจังหวัด นี่ ส้มเนื้อ มาจากต่างจังหวัดเลย ของแท้เลย เนื้องัวเด้
มีคนหยอดไหม เหลืออีก 1 บาท ฉันก็เอาไป
ห่อส้ม ห่อส้มมาแต่อีสาน เออ ส้มเนื้องัว คั่วกินเนาะโบเนาะ คั่วเอา ส้มขนาดเลยวะ เป็นแล่นเลยวะ ส้มของแท้ เดี๋ยวคั่วใส่พริกลูกโดด คั่วใส่กันไปโดดนะ โอ้ย สิเข้านะครับ เข้าขึ้นแล้ว หอมได้พี่น้อง คั่วส้มเนื้อมันนะ ปิดไว้ก่อน ข้าว ปั๊บ ข้าวสุกแล้วพี่น้อง ใส่ข้าวบาดเลย อุ๊ย สิเข้าใส่ข้าว โอ้ ข้าวเย็นบ่ ไม้กระดาบ ไม้กระดาบเฮ็ดเอง ไม้ไผ่ได้สั่งมาจากนอก นอกอุบล เออ ข้าวฮ้อนพี่น้อง ข้าวฮ้อน ร้อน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  จึ๊บ คั่วเนื้อพี่น้อง คั่วส้ม เฮ็ดให้มันสุกจังหน่อย กินดิบหลายบ่ไหว ส้มเนื้อวัว เนื้อวัวแบบสดๆ เลย คั่วส้ม ส้มเนื้อวัวพี่น้อง ของแท้เลย ดิบหลายบ่ไหว ระบบการขับถ่ายยาก เลยคั่วกินได้จังหน่อย เปลี่ยนบรรยากาศ คนหลายกันเด้อ อยู่ในเมืองก็ได้ คนเซียน คนเซียนคือกันเนาะ ตึกสูง เห็นแต่ไฟบันไดเต็มอยู่ เอ้า แผนกก็สวย แผนกคั่วเนื้อ สุกยัง สุกยัง จะสุกแล้วใช่ไหม เอาให้สุก เอาให้สุก จะสุกแล้ว สุกแล้วครับ สุกแล้ว คั่วไอ้ส้มงัว ส้มงัว มาครับ มากินข้าวนำกัน คั่วส้มงัวมา สูตรเด็ด อันนี้ส้ม ห่อส้ม อันนี้ส้มงัว มาโบมา
อะไร
เอาเธอมาลองชิมดูดิ มานั่งนี่ ลองชิมดูกับพ่อดิ อร่อยไหม ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เอาเลย
นี่นะ
อ่ะ ลองดูดิ อร่อยไหม ร้อนนะ อ่ะ นี่ใส่ข้าวเหนียวด้วย ส้มงัวครับพี่น้อง ส้มงัว
เนื้อสุกแล้ว
สุกแล้ว นี่สุก อันนี้ดิบ มาได้พี่น้อง ได้มากินข้าวนำกันมา กับคั่วส้มงัวบาดนี้ ใส่ลูกโดดนำบาดนี้ โอ้ จวดจวด ส้มงัวของแท้เลย
เผ็ด
เผ็ด เครื่องฮ้อน โอ้ ข้าวก็ดีปานหยังครับ มาครับ มากินข้าวก่อนแล้วก็มาได้กินข้าวกัน มา จับ